สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมก็วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถเก๋ง Nissan Sunny neo 1.6 GL เกียร์ออโต้ปี 2003 นะฮะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับ อันนี้สีสันรอบคันสวยนะเฮียอาร์มเก็บตำหนิสีต่างๆเรียบร้อยนะฮะทั้งรอยบุบรอยซีดนะฮะนี่นะฮะฝากระโปรงนะฮะ นี่ครับ โป่งแก้มนะฮะประมาณนี้นะฮะ ครับ ก็ไม่ถึงขั้นว่าเก็บทั้งคันนะฮะก็เก็บเฉพาะจุดนะตรงที่มันมีตำหนินะครับ นี่นะฮะ ก็ยังเหลือ ตำหนิบ้างนะฮะนี่เล็กๆน้อยๆนะนี่นะฮะ แต่โดยรวมสีสวยครับ สีสวยกว่าตอนที่ขายราคาตามสภาพนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูหลังคานะฮะ นะครับหลังคาจากที่ซีดนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ สีสันก็จะสวยแบบนี้รอบคันนะฮะ สีสันจัดได้ว่าสวยนะครับ สีเต็มนะฮะรอบคันเลยนะสวยนะฮะ ฝากระโปรงหน้าก็เก็บเรียบร้อยนะฮะ นะครับ คันนี้ เปิดราคาขายอยู่ 59,000 นะฮะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเพราะช่วยค่าน้ำมันนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่ารถเก็บงานเรียบร้อยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยลงขายตามสภาพนะฮะ ไม่เก็บงานไม่ทำอะไรเลยนะขายอยู่ 42,000 นะฮะ ตอนนี้ก็เก็บงานเก็บสีแล้วก็ มีเปลี่ยนยางนะฮะแล้วก็จะมี น้ำมันเครื่องสารหล่อลื่นต่างๆนะฮะก็เก็บงานให้เรียบร้อยทุกส่วนนะฮะ สารหล่อลื่นเปลี่ยน ลูกรอกเปลี่ยนสายพานทุกเส้น หลายรายการนะครับเดี๋ยวผมเขียนรายการไว้ให้ดูนะฮะ นี่ครับ รถก็จะสภาพจบๆคีนอย่างนี้นะคันนี้ภาษี68ประกันชั้น3นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันฮะ ภายในสวยกิ๊บแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เบาะสวยนะครับคู่หน้า นี่ฮะ ฝ้าเพดานก็สะอาดตานะฮะ รถภายในกิฟครับผมบอกได้เลยสีสวยมากแล้วก็ภายในกิฟนะฮะ นี่นะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะมีตำหนิบ้างนะฮะ อันนี้มันปีตรงตะเข็บนะ นี่ประมาณนี้นะฮะ ด้านหลังนะครับนี่นะฮะ สวยนะฮะสวยเบาะสวยทุกตัวครับ มีตำหนิแค่เบาะหลังตรงตะเข็บนะฮะ แผงประตูก็สวยทุกบานนะนี่นะ พวงมาลัยสวยนะฮะ คอนโซลจะมีตำหนิบ้างนี่นะฮะตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ เก๊ะนะฮะ เก๊ะมันเปิดไม่ได้นะครับชิ้นส่วนอยู่ในนี้นะเพราะว่าเฮียอาร์มไปดึงแล้วมันหักนี่ฮะมีแค่นี้ครับ แต่โดยรวมสวยฮะ นะครับ ก็ 59,000 บาทต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะ รถเก็บงานซ่อมบำรุงชุดใหญ่เรียบร้อยทุกส่วนนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูยางก่อน เนี่ยครับยางก็ดอกเต็มๆอย่างนี้นะฮะ4 เส้นนะฮะ นะครับสีสันสวยงามนะฮะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆครับไม่ต้องไปทำอะไรนะนี่นะฮะ ย้ำนะครับว่ารถมือสองนะฮะรถมือสองขายตามสภาพนะครับ แต่ของเฮียอาร์มก็ไม่ตามสภาพสักทีเดียวนะฮะเพราะว่าเก็บงานเรียบร้อยนะฮะ รถผมเก็บงานซ่อมบำรุงก่อนขายนะฮะไม่ได้ขายตามสภาพนะครับย้ำก่อนนะฮะ ท่านใดคิดว่าราคานี้แพงไป บอกผ่านก่อนครับเดี๋ยวรอคันหน้านะฮะเพราะว่าผมจะมีราคาตัดตามสภาพอยู่นะฮะ ราคาตัดตามสภาพคือราคาที่ผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะ เหมือนคันนี้แต่ก่อนก็ขายอยู่ 42,000นะฮะตอนเอามา รถขับได้ปกติทุกอย่างฮะขายอยู่ 42,000แต่ว่าพอเก็บงานแล้วก็บวกราคาเป็น 59,000นะฮะ พอขาย 42,000แล้วลูกค้าจะไม่ค่อยชอบกันนะฮะ นะครับยางหน้านะฮะ ยางหน้าประมาณนี้นะฮะ สีสันสวยรอบคันครับเพราะว่าเก็บงานเรียบร้อยนะฮะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับพอช่วยค่าน้ำมันนะฮะ นะครับ การันตีสภาพนะครับสวยสวยนะ ลองดูคันอื่นมาก่อนได้เลยฮะในรถในระหว่างราคา 40,000 ถึง 70,000 นะฮะ 5,000 ถึง 70,000 อย่างเงี้ยแล้วค่อยมาดูรถเฮียอาร์มก็ได้นะฮะ แต่ผมมั่นใจว่าสวยสวยสุดนะฮะเพราะว่าเราเก็บงานซ่อมบำรุงก่อนขายนะ ทำไปชุดใหญ่นะฮะ รถบ้านซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ ถ้าท่านใดติดตามพี่อาร์มในช่อง YouTube ก็จะเห็นนะครับว่ารถมาจากจังหวัดไหนอะไรยังไงคันนี้มาจากอำเภอศรีราชานะจังหวัดชลบุรีนะฮะ นะครับแล้วก็จะเห็นว่าพี่อาร์มเก็บงานอะไรไปบ้างนะเข้าอู่สีวันไหนอู่ซ่อมวันไหนนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูฮะ กุญแจครับผม สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะฮะ เลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ 312,102 กิโลนะฮะ คันนี้ก่อนเก็บงานนี้อาร์มก็ขับ test ทางไกลขึ้นเขากบินบุรีวังน้ำเขียวมานะฮะ นี่นะครับ รถสวยนะครับรถสวยได้สภาพนะฮะ ผมว่าท่านได้ไปคุ้มราคาแน่นอนครับกับรถ สภาพนี้ราคานี้นะฮะ ผมก็มั่นใจว่ารถ สวยสุดในรุ่นในปีแน่นอนฮะ เพราะว่ารถเราเก็บงานก่อนขายไม่ได้ขายตามสภาพนะฮะ เดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องครับ เดี๋ยวครับห้องเครื่องประมาณนี้นะ เครื่องก็จะนิ่งๆนะไม่มีเสียงวาล์วไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ แห้งๆนะฮะ ตรงซีลฝาวาล์วที่ซึมๆก็ทำเรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถ่ายเรียบร้อยนะฮะ สายพานเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ จุกยางหลังเครื่องนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าผมทำชุดใหญ่ service ให้เรียบร้อยก่อนขายนะฮะเอาท่านก็เอาไปใช้งานได้เลยนะฮะ คันนี้บอกเลยครับว่าคุ้มเกินราคานะฮะย้ำนะครับว่าคุ้มเกินราคาแน่นอนนะ59,000 บาทนะครับไม่แพงฮะ ภาษี68ประกันชั้น2รถบ้านจากเจ้าของโดยตรงนะฮะ ยงยางก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะ ดอกเต็มๆ4เส้นนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆนะ สนใจยังไงก็ 0902757798 เฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่านนะฮะพร้อมขับส่งทั่วไทยตามเงื่อนไขนะฮะ ค่าส่งก็ตามระยะทางนะฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ